เรียนคณะกรรมการผู้ประเมินขอมีหรือเลื่อนวิทยฐานะทุกท่าน ดิฉันนางสาวเบญจมาศเครือจันทร์ ตำแหน่งครู วิทยฐานะครูชำนาญการ โรงเรียนบ้านลำทับ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากระบี่ การศึกษาระดับปริญญาตรี สาขาวิชาภาษาไทย มหาวิทยาลัยทักษิณ ระดับปริญญาโท สาขาวิชาภาษาไทย มหาวิทยาลัยทักษิณ ปัจจุบันได้รับมอบหมายให้จัดการเรียนการสอนในรายวิชาภาษาไทย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สอง อายุราชการปัจจุบัน สิบสาม ปี เจ็ด เดือน บริบทสถานศึกษา โรงเรียนบ้านลำทับ เป็นสถานศึกษาขนาดใหญ่ มีนักเรียนจำนวน แปดร้อยหกสิบเอ็ด คน โดยข้าพเจ้าเสนอขอมีหรือเลื่อนวิทยฐานะเป็นครูชำนาญการพิเศษ กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย ซึ่งได้ปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง โดยการริเริ่มพัฒนาคุณภาพการเรียนรู้ของนักเรียน ซึ่งข้าพเจ้าขอนำเสนอสภาพปัญหาที่มาและแรงบันดาลใจในการจัดการเรียนรู้สามารถสรุปได้ดังนี้ค่ะ สภาพปัญหาการจัดการเรียนรู้ จากการเรียนการสอนของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สอง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย โดยภาพรวมเมื่อพิจารณาจากการทดสอบการอ่านออกเขียนได้ และการเรียนในชั้นเรียน ประกอบกับผลการสอบการอ่าน อาร์ ที ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง พบว่ายังมีนักเรียนบางกลุ่มมีปัญหาในด้านของทักษะการอ่านและการเขียน ซึ่งเป็นปัญหาที่สำคัญมาก ส่งผลให้นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการอ่านและการเขียนต่ำ เมื่อพิจารณาการอ่านและการเขียนสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สอง ตามหลักสูตรแกนกลางมาตรฐาน ท หนึ่งจุดหนึ่ง โดยมีตัวชี้วัด ป สองทับหนึ่ง ป สองทับสอง ที่กล่าวถึงการออกเสียงและการบอกความหมายของคำ คล้องจอง ข้อความ และบทร้อยกรองง่ายๆ ที่ประกอบด้วยคำพื้นฐาน ประกอบด้วยคำที่มีรูปวรรณยุกต์ และไม่มีรูปวรรณยุกต์ คำที่มีสระอุมีตัวสะกด และคำที่มีอักษรนำ หอนำ อนำ มาตรฐาน ท สี่จุดหนึ่ง หลักการใช้ภาษาไทย โดยมีตัวชี้วัด ป สองทับหนึ่ง ป สองทับสอง ที่กล่าวถึงการเขียนพยัญชนะสระวรรณยุกต์ และเลขไทย การเขียนสะกดคำ การแจกลูก และการอ่านเป็นคำ คำที่มีสระอุมีตัวสะกด และคำที่มีอักษรนำ หอนำ อนำ จึงจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องจัดกิจกรรมการเรียนการสอนภาษาไทย และนำเทคนิคใหม่ๆมาเพื่อให้พัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนนั้นได้สูงขึ้น จากสาเหตุดังกล่าวจึงเกิดแรงบันดาลใจในการค้นคว้าวิธีการออกแบบการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน สื่อการเรียนการสอนที่สามารถนำมาใช้ในการจัดกิจกรรม การเรียนการสอนในรายวิชาภาษาไทย เพื่อพัฒนาการอ่าน นั่นก็คือการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนแบบร่วมมือโดยใช้เทคนิคสเต็ป โดยใช้แบบฝึกทักษะการแก้ปัญหาการอ่านและการเขียนคำที่มีอักษรนำมาจัดทำเป็นสื่อในการเรียนรู้ที่ทำให้นักเรียนเกิดความคล่องแคล่วแม่นยำ ใช้เป็นเครื่องมือประเมินแต่ละทักษะของนักเรียนได้ อีกทั้งยังช่วยปลูกฝังคุณธรรม เจตคติ และคุณลักษณะอันพึงประสงค์อีกด้วย แนวทางการแก้ปัญหา ข้าพเจ้าได้ทำการปรึกษาหารือกับคณะครูในกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย โดยใช้กระบวนการ พี แอล ซี โดยเลือกแนวทางในการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning มาใช้ในการจัดการเรียนการสอนรายวิชาภาษาไทย ใช้กระบวนการกลุ่ม โดยให้ทุกคนมีบทบาทและแสดงความสามารถตามศักยภาพ นักเรียนมีปฏิสัมพันธ์กับการจัดการเรียนรู้ มีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อน และมีปฏิสัมพันธ์กับครูผู้สอน โดยครูผู้สอนจะลดบทบาทลงจากการบรรยาย เป็นการกระตุ้นให้นักเรียน มีความกระตือรือร้นในการทำกิจกรรม ในการสร้างบรรยากาศแห่งการเรียนรู้ รวมถึงการจัดสภาพแวดล้อมในห้องเรียนที่เหมาะสม กับการจัดการเรียนการสอนให้นักเรียนอีกด้วย วิธีการจัดการเรียนรู้ ดิฉันได้ใช้รูปแบบการจัดการเรียนรู้แบบร่วมมือกับเทคนิคสเต็ปประกอบแบบฝึกทักษะ โดยใช้กระบวนการ พี ดี ซี เอ ในการขับเคลื่อน ซึ่งการสอนแบบร่วมมือแบบเทคนิคสเต็ปนั้นประกอบไปด้วย ห้า ขั้นตอนดังนี้คือ ขั้นตอนที่หนึ่งคือขั้นเตรียมเนื้อหา โดยครูผู้สอนจะเป็นการเตรียมเนื้อหาสาระ หรือเรื่องที่จะให้ผู้เรียนได้เรียนรู้ ในขั้นที่สองจะเป็นขั้นของการจัดทีม ในขั้นนี้ครูผู้สอนก็จะจัดกลุ่มให้นักเรียน โดยแบ่งกลุ่มนักเรียนออกเป็นกลุ่มไฟต่างๆ เริ่มตั้งแต่ไฟเขียว ไฟเหลือง ไฟส้ม และไฟแดง นั่นก็หมายความว่าแบ่งนักเรียนออกเป็นกลุ่มเก่ง กลุ่มปานกลาง กลุ่มอ่อน และปรับปรุง ในขั้นที่สามจะเป็นขั้นการเรียนรู้ ครูผู้สอนแนะวิธีการเรียนรู้โดยใช้สื่อ PowerPoint คำถามอะไรเอ่ย บัตรคำ แบบฝึกเสริมทักษะ ขั้นที่สี่เป็นขั้นของแบบทดสอบ ซึ่งครูผู้สอนจะทำการทดสอบย่อยของนักเรียนแต่ละคน โดยดูคะแนนพัฒนาการของแต่ละคน และคะแนนการพัฒนาการของกลุ่ม ขั้นที่ห้าเป็นขั้นของการรับรองผลงาน คุณครูจะให้นักเรียนแต่ละกลุ่มได้ส่งตัวตัวแทนออกมานำเสนอหน้าชั้นเรียน โดยการกล่าวสรุปตามแผนผังสรุปองค์ความรู้ค่ะ และอีกกระบวนการหนึ่งที่ครูผู้สอนได้ใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนนั่นก็คือ ข้าพเจ้าได้เลือกสื่อการเรียนการสอนที่มีความเหมาะสมและเห็นภาพได้ชัดเจนคือ PowerPoint เรื่องอักษรนำชั้นประถมศึกษาปีที่สอง ข้าพเจ้าได้ใช้บัตรกิจกรรมเป็นบัตรคำ โดยจัดกิจกรรมเรียงลำดับจากการเรียนรู้ที่ง่ายไปหากิจกรรมที่ยาก โดยกิจกรรมที่ง่ายเริ่มจากกิจกรรมบัตรคำหรรษา ก่อนที่ผู้เรียนจะลงมือปฏิบัติและทำกิจกรรมอื่นต่อไป ทำให้นักเรียนจะเข้าใจเรื่องของอักษรนำและสามารถแยกอักษรนำในประเภทต่างๆนำไปสู่กระบวนการสรุปองค์ความรู้โดยใช้กระบวนการกลุ่มในการทำงาน และเป็นการสรุปองค์ความรู้พร้อมทั้งการออกมานำเสนอหน้าชั้นเรียนเป็นลำดับต่อไป วิธีการดำเนินการ ดิฉันจะทำแผนการสอนหน่วยการเรียนรู้ที่ หก มีน้ำใจเรื่องจำไม่ยากอักษรนำโดยมีขั้นตอนดังนี้ค่ะ หนึ่ง คือการออกแบบและเขียนแผนการจัดการเรียนรู้จากตัวชี้วัดท หนึ่งจุดหนึ่ง ป สองทับหนึ่ง และ ป สองทับสอง รวมถึงท สี่จุดหนึ่ง ป สองทับหนึ่ง ป สองทับสอง จากนั้นวิเคราะห์และจัดสาระการเรียนรู้ให้ครอบคลุมการอ่านและการเขียนคำที่มีอักษรนำค่ะ เลือกคำจากบัญชีคำศัพท์พื้นฐาน เลือกคำในหนังสือภาษาพาที ในชั้นประถมศึกษาที่สอง จากนั้นก็นำคำที่เลือกมาสร้างเป็นแบบฝึกทักษะการอ่านและการเขียนคำที่มีอักษรนำจำนวนหนึ่งเล่ม จากนั้นก็จะสร้างและพัฒนาเครื่องมือการวัดและประเมินผลค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้จากการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนนั้นก็คือ นักเรียนจะมีผลคะแนนการทำแบบทดสอบหลังเรียนที่สูงกว่าก่อนเรียน นักเรียนสามารถสรุปองค์ความรู้จากเรื่องอักษรนำได้อย่างถูกต้อง สามารถบอกประเภทลักษณะของคำอักษรนำได้ถูกต้อง มีความคิดสร้างสรรค์ในการทำกิจกรรมได้อย่างมีความสุข ผ่านกระบวนการกลุ่มที่ทุกคนมีบทบาท มีทักษะการสนทนา การตอบคำถาม มีทักษะการนำเสนอประเด็นความรู้ในชั้นเรียน และมีทักษะการนำองค์ความรู้ไปต่อยอดในชีวิตประจำวัน ผลงานกลุ่มที่เกิดจากสถานการณ์จริง มีผลการประเมินคุณภาพส่วนใหญ่อยู่ในระดับดีขึ้นไปค่ะ และการประเมินผลชิ้นงานเดี่ยวก็จะอยู่ในระดับดีขึ้นไปเช่นกันค่ะสำหรับการนำเสนอสภาพปัญหาที่มาและแรงบันดาลใจในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ของข้าพเจ้าก็มีเพียงเท่านี้ ขอจบการเสนอการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ค่ะ